ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแอบถ่ายเจ้าหลงกันนะครับ ว่ามันทำอะไรขนาดขนาดว่าแอบถ่ายนะครับ มันจะมองเราอีกเห็นเราอีกนะครับเอ๊ะกัดอะไรเนาะกัดอะไรเจ้าหลง กัดอะไรอยู่อุตส่าห์แอบถ่ายยังเห็นจนได้แล้วนะเนี่ยนะ อืม บัดซบจริงๆเลย <laughs> บัดซบจริงๆเลย <laughs> อืมอุตส่าห์แอบถ่ายหาเจอจนได้ หลงเลยจะหลง เพราะว่า บางท่านก็ชมคลิปว่า เอ๊ะ เราไม่เอาหมาไปอยู่ในบ้านแล้วเขาอยู่ตรงไหนนะครับ ผมมีหลังคาให้เขาอยู่นะครับ นี่ครับหลังคากว้างขวางนะครับ กันฝน กันฝนได้แน่นอนนะครับ เขาอยู่อย่างสบายนะครับ ก็เหมือนอยู่ในบ้าน แต่เพียงแต่ว่านอกบ้านนะครับ บรรยากาศนอกบ้านนะครับ ใช่ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วลมเย็นด้วย กลางคืนก็ลมเย็น นะครับ จะมียุงมีอะไรก็ปกติของสัตว์เขานะครับ เขาก็อยู่ของเขาได้นะครับ เราก็เลี้ยงแบบบ้านๆนะครับ เลี้ยงแบบบ้านๆนะครับ เราไม่ได้เลี้ยงแบบหรูหรานะครับ เราก็เลี้ยงแบบบ้านๆให้เขาอยู่ตามธรรมชาตินะครับ ไม่มีใครเล่นด้วย เอ๊ะ หมาตัวนั้นมันรู้หายไปไหนไม่เห็นเลย น่าจะวิ่งกับตัวโตไปแล้ว ปกติจะมาเล่นด้วย วันนี้ไม่เห็นเลย ไม่เป็นไรเล่นแล้ว อืม กัดก้อน เห็นตั้งแต่เมื่อวานนี่อะไรก็ไม่รู้กระเบื้องมันมีอะไรเนี่ยฮะ หืม มีอะไร กัดแทะกระเบื้อง เอาไม่มีอะไรกัดกัดไปมึง มันก็จะ ฝึกฝน ธรรมชาติของสัตว์เขาก็จะ มีฟันเขาก็หมั่นเคี้ยวนะครับ ดดีก็ไปกัดรองเท้าให้มันกัดนี่เลย ให้กัดรองเท้าไปหลายคู่แล้วฮะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ก็ติดชีวิตเจ้าหลงครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี คลิปนี้ก็ ต่อเนื่องนะครับ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามนะครับ และผู้ที่ยังไม่กดติดตามก็ ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ช่องบันเทิง channel นะครับ ก็พักนี้ก็จะลงคลิปบ่อยหน่อย แต่ก่อนไม่ค่อยได้ลงนะฮะ ยอดติดตามก็เลยไม่ค่อยเพิ่มเท่าไหร่ ขอบคุณนะครับ อืม สวัสดีครับ สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ ไม่เป็นไรแล้วครับวันนี้ ไม่มีอะไรแล้วหมาเขี้ยว คัน คันเขี้ยว อย่ากัด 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 นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไร อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมแล้ว ครับ กินกระเบื้องแทนข้าวแล้วมึงวันนี้ ชอบจริงๆเลย อืม มันหมั่นเขี้ยวอะไรเห็นแต่เมื่อวานนี้แล้วผมก็เลยอดถ่ายไม่ได้ มันเห็นมันมันกัดแบบหมั่นเขี้ยว ถ้าเป็นรองเท้านี่พังไปหลายคู่แล้วฮะ เล่นของเล่นของแข็งเนี่ยกัดกระเบื้อง คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ บรรยากาศรอบๆบ้านนะครับ นี่นะครับก็เขาก็จะมีหลังคาเขาอยู่อย่างนี้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ อ่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ กล่าวกันว่าสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ